เห็นอะไรครับ
เห็นรถบรรทุกชนรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ดังตุ้ม
โอ้ตายไหมครับ
ตาย
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา
เพราะถนนร่มเกล้าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์จึงคิดโครงการถนนปลอดภัย มหาวิทยาลัยปลอดอุบัติเหตุขึ้นมา
ถนนปลอดภัยมหาวิทยาลัยปลอดอุบัติเหตุ
ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้เกิดกับนักเรียนนักศึกษาและชาวบ้านบริเวณนี้
เราสองคนนะครับเป็นตัวแทนนะครับในนามวีรบุรุษสีส้มนะครับเป็นตัวแทนในการลดอุบัติเหตุนะครับในการใช้รถใช้ถนนของถนนร่มเกล้าแห่งนี้ครับ
โดยมีเครือข่ายลดอุบัติเหตุสสสและอีกหลายส่วนงานร่วมสนับสนุน
โครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะได้แพร่กระจายแล้วก็ทำให้ ประชาชนหรือว่าบุคคลผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไปเนี่ยตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้
สรุปตุ๊บเมื่อไหร่จะเจอถนนแบบนี้นะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> ถนนถ้าเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มนะครับนั่นคือถนนปลอดภัย ซึ่งเมืองไทยเนี่ยเราอยากได้อย่างนี้ แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับทุกคนทราบหมดว่ากฎระเบียบเป็นอย่างไรแต่ถ้าไม่ปฏิบัติ มันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เสียงหัวเราะเรียกวิญญาณ
พวกเราโอเคไหม
อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดโปรดเชื่อผมเถิดไม่ประมาทจะไม่โจร มีสติทุกครั้งที่ขับยานยนต์ ชีวิตทรัพย์สินทุกคนจะอยู่รอดปลอดภัย อ้าว